ที่ เก้า แล้วกับทริปขับรถเที่ยวไอซ์แลนด์ดินแดงแห่งน้ำแข็งและไฟ เช้านี้อากาศขมุกขมัว มาพร้อมกับลมที่ยังแรงไม่หยุดต่อเนื่อง แต่เราวางแผนกันไว้แล้วว่าจะไปดูภูเขาชื่อดัง Kirkjufell ที่เขาว่ากันว่าเป็นภูเขาที่ถูกถ่ายรูปมากที่สุดในไอซ์แลนด์ เพราะหน้าตาที่ไม่เหมือนใครดูคล้ายๆกับหมวกแฮรี่พอตเตอร์
มองไม่เห็นเคิร์กเลยจ้า
น้ำบนถนนปลิวเลยจ้า แต่งตัวกันพร้อมแล้วแต่ไม่ยอมลงจากรถ <laughs> รอดูรอดูฝรั่งข้างๆ เมื่อไหร่มึงจะไป รถสั่นงอมแงมงอมแงมเลยอ่ะ
ไอ้คน เสื้อสีเหลืองๆที่เมื่อกี้เดินมา
เพราะลมที่แรงสุดเท่าที่เคยเจอมา แถมยังพัดลูกเห็บมาฟาดหน้าแรงๆ บวกกับพื้นที่ลื่นมากๆ เล่นเอาทุกคนน่ะยืนไม่อยู่เลย คุณป้าฝรั่งที่ไปยืนอยู่หน้าน้ำตกพร้อมๆกับเราถึงขั้นเอามือก้มเกาะเก้าอี้แน่น เพราะว่ากลัวจะตกน้ำตกไปซะก่อน ถึงพวกเราจะไม่ได้รูป Kirkjufell เหมือนที่เคยเห็นมา แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกไม่รู้ลืมเลย บางทีการเดินทางก็สอนให้เรารู้ว่า ถ้าชีวิตมันโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างเดียวอ่ะ มันอาจจะน่าเบื่อเกินไปนะ มันจะต้องมีอุปสรรคเข้ามาบ้างให้เลือดสูบฉีดให้ได้กรี๊ดกราดหัวเราะกัน
ประสบการณ์ชีวิต
สู้กับลูกเห็บลูกเห็บสู้กลับ
หน้าฟาดอ่ะ อันเนี้ยเหมือนทำโบท็อกซ์ตอนนี้ยังตึงอยู่เลยอ่ะหน้าผากอ่ะ
เหมือนเหมือนเอาเข็มจิ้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 มตามรู
ใช่ มาไอซ์แลนด์หน้าแบบ ถ้าไม่ใช่หน้าร้อนเอา goggle มาด้วย
เพื่อความปลอดภัย
จริง เข้าสู่เขต อุทยานแล้ว Snæfellsjökull เป็นลาวาเนี่ยไง พื้นเป็นไอซ์อย่างนี้เลยจ้า ดำๆนี่คือลาวาเก่า แล้วมอสขึ้นทับลาวานี่คือลาวาหมดเลย
ไหนอะลาวาเค้ก
เขาเรียกว่าลาวา lava field
มอส มอส นี่
เขาอนุรักษ์มอส เวลามาเที่ยวต้องห้ามเหยียบมอส เพราะเขาบอกว่าใช้เวลาสร้างหลายปี
ต้องถ่าย
มีทางเดินขึ้นไปด้วยว่ะ จู่ๆก็ขาว
สเนเฟล
Snaefellsnes National Park
เป็นภูเขาไฟที่เคยปะทุเนาะ
อ๋อ
ยัง active อยู่นะ
ยัง active อยู่ อันนี้ยัง active อยู่
ยัง active อยู่ ไอ้กองกองขาวๆตรงเนี้ย คือหิมะคลุม
คลุมลาวา
ลาวา
แล้วตรงนู้นเป็นทะเล Reykjavik Excursion มากับทัวร์ ทัวร์ชื่อว่า Wonders of Snaefellsnes
มันก็หลบหนาวนะ
เออ เหมือนหลบอยู่ที่หินเนอะ
ใช่
เฮ้ยที่เช็ดหนอ หนูเฮ้ยอ่านไม่ออกเฮ้ยนี่ไม่มีภาษาอังกฤษอ่ะอ่านผิดทาง Seafood soup Fish seafood Fish and chips ใหญ่มากเลยอ่ะอันนั้นอะไรอ๋อสลัดแซลมอน เราเข้าใจแล้วว่าทำไมฝรั่งถึงได้ชอบทะเลของเมืองไทยมาก ดูทะเลของเมืองนอกสิ มัน ขึ้นคือแบบโหดเหมือนโกรธใครมา ไม่กล้าลงอ่ะ เห็นอาร์คแล้ว นกมาเพียบเลยอ่ะ อันนี้คือปั๊ม ปั๊มอีกแบบหนึ่ง <laughs> ปั๊มแบบนี่ปั๊มเหรอ
นี่ปั๊มเหรอ
บ้านหลังนี้ก็คือมีน้ำตกอยู่บนหัวไง
เท่นะ
ปลาแต่ปลาคือฟันน่ากลัวมากอะ ตรงนี้เป็นโซนดูอุ๋งเขาบอกว่าต้องเบาๆด้วยโอ้ยอันนี้น่ารักอะ Harbor เฮ้ยเขาบอกว่าต้องอยู่ห่างจากอุ๋งห้าสิบเมตร ถ้าอุ๋งส่งเสียงขอให้หนีให้ไกลๆ อุ๋งกำลังจะมา attack เรา เขาบอกอุ๋ง dangerous ตรงนี้ไม่รู้มีกระดูกอะไรด้วยอ่ะ ใช่หรอ อ้วนรู้หรอ จริงหรอ พีคว่ะ
หนักด้วย
อุ้ย จริง กันเชียงเหรอ กันเชียง อุ๊ย หันมามอง
ใช่ใช่ไหว้กันเชียง
กันเชียงแล้วหันมามอง โบนัสเพื่อนยาก <laughs> เข้าทุกวัน นี่ไงอันนี้เบียร์ถูกเด้อ ที่นี่อาหารวีแกนเยอะมากเลยอะมี vegan meatball นะกินใช่ปง Buffalo wing เหรอ Language ก่อน Brought my own bag สแกนเลย แล้วก็วางตรงนี้ค่ะ โอเค ก็สแกน โอเค หยิบของกลับบ้านได้ บวกแล้วเว้ย บวกห้านะ
อืม
เย้ มีเขียวๆอยู่ข้างล่างฐานอ้วน แล้วข้างบนก็เป็นดำๆ แล้วก็เป็นหิมะ อยากกินมัทฉะเลยวะ มัทฉะวิปครีม
วันนี้เป็นวันที่เราวนครบรอบเกาะไอซ์แลนด์แล้ว โดยวนกลับมาที่เมืองหลวงเรคจาวิกเพื่อเที่ยวรอบ Golden Circle กันต่อในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้เอารถเข้าไปจอดในที่พักในเรคจาวิกเพื่อไปหาอะไรกินกันก่อน
โหเขาก็จอดกันหน้าบ้านเลยเนาะ
อืม
ก็ให้จอดตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหม
ไม่อย่างเงี้ยเราต้องไปเอาไปเอากุญแจก่อนปะ
ห้าศูนย์หนึ่ง เบอร์อยู่ตรงไหนนะ อ่าได้ได้ได้น่ากิน แล้วควันอบด้วยนะ อารมณ์ดีจะได้กินร้อนๆราเมง ขอบคุณครับผม โห อ๋อเส้นนิ่ม
ยังไงกรุงเทพอร่อยกว่า น้ำเค็ม ไม่มีรสเค็มรสอื่นเลย แล้วพี่ว่าใสอ่ะ
ประตูแตกจ้ะ มายั่วอยู่แล้วอะ กลับมาอีกรอบอะแปลว่าอร่อย เฮ้ยวิปครีมแม่งคือแบบหนาเตอะมากอะรสอะไรคะรสอะไรคะ
กาแฟและ salted caramel
แหม
อาทิตย์หน้าห้ามพลาดเพราะสิ่งมหัศจรรย์ไอซ์แลนด์ทั้งหลายอัดแน่นอยู่ตรง Golden Circle ที่เรากำลังจะไปนี่ละ